โรคการกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ หรือ Carpal Tunnel Syndrome คือกลุ่มอาการที่เกิดจากเส้นประสาทที่ชื่อว่า Median Nerve ถูกกดทับบริเวณข้อมือ อาการของโรคการกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ ปวดบริเวณมือ ข้อมือ และนิ้ว โดยเฉพาะบริเวณนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลาง รู้สึกเจ็บจี๊ดๆบริเวณมือเหมือนมีเข็มทิ่ม บริเวณมือเกิดอาการมือชา เป็นเหน็บ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคพังผืดทับเส้นประสาท ส่วนใหญ่แล้วมีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ข้อมือผิดท่า รวมไปถึงมีการใช้งานมือ และข้อมือที่มากเกินไป การรักษาเส้นประสาทถูกกดทับบริเวณข้อมือ การรักษาโดยไม่ผ่าตัด ทานยาเพื่อลดอาการอักเสบและบวม หรือใช้อุปกรณ์พยุงข้อมือเพื่อลดการอักเสบ การรักษาโดยการผ่าตัด เมื่อรักษาโดยวิธีข้างต้นแล้ว แต่อาการไม่ดีขึ้น หรือมีอาการชาหรือปวดมากขึ้น ต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด การผ่าตัดคลายเอ็นที่เป็นหลังคาของอุโมงค์ที่เส้นประสาทนั้น สามารถทำได้สองแบบ แบบที่หนึ่ง การผ่าตัดแผ่นเอ็นที่เป็นหลังคาของโพรงประสาทบริเวณข้อมือ หรือ Release Transverse Carpal Ligament การผ่าตัดอีกวิธีหนึ่งคือการผ่าตัดผ่านกล้อง เพื่อคลายเอ็นที่เป็นหลังคาของอุโมงค์ที่เส้นประสาท หรือ Endoscopic Carpal Tunnel Release อาการปวดข้อมือเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก ดังนั้นหากมีอาการเข้าข่ายกับกลุ่มอาการต่างๆที่กล่าวไปแล้ว หรือมีอาการปวดข้อมือรุนแรง แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ เพื่อการรักษาที่เหมาะสมต่อไป